คำเตือนรายการนี้เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียกพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับทีมงานนนท์กระชังแตกแดกไม่เลิกวันนี้เรามากันที่ไหนนะ
ของท่าไม้แดง
ทัตะเบกทัตะเบกแหมหลงอ่างหลงอ่างจะบอกว่าทางเข้ามาเราเป็นไงนะ
ทุลักทุเลมาก
ทุลักทุเลมากเลยเราอยู่กันกลางป่าเลยครับดูครับทุกคนกลางป่าเลยนะครับอืมนี่เรามาเปิดหมายช่องแคบๆแค่นี้ ก็มีนานาตกปลาอยู่ทางด้านนู้น สองสามคนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าปลายี่สกใหญ่เข้าด้านหลังเราก็มาเป็นไงเวสจะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปตีบงตีเบ็ดกันปักตะตรงตะแตนเรียบร้อยแล้วเวสลุย เบสเจออะไร
หนูเจอเห็ดโคน
หรอโอเคให้ท่านผู้ชมดูสิ
นี่นี่นี่
นี่นี่นะครับท่านผู้ชม
นี่
โอ้โห
นี่นะพ่อ
กำลังเลยนะครับกำลังขึ้น นู่นนะครับนู่น
นู่น
นู่นโอ้โหหวานเจี๊ยบ
นู่นอีกนั่นน่ะ
นี่นะครับทุกคนเบสกำลังแคะเห็ดโคนนะครับ
นี่กำลังขึ้นเลย
กำลังขึ้นเลยนะครับโอ้โหเห็ดโคนใหญ่ด้วย ไปเรื่อยๆนะเบส
เออ
หวานเจี๊ยบ ดังก็ไม่ได้ครับทุกคน ตีนมันสั้นเห็ดโคนเนี่ยตีนสั้น
อืม
ให้ทุกคนดูดิ เห็ดโคนเห็ดโคนโอเคครับผม
อืม กำลังขึ้นเลยนะ นี่ ไปแตะกันก่อน
มาดูครับท่านผู้ชม เจอเห็ดโคน
เนี่ยดู ดูกำลังขึ้นเลย โดนเลย ขึ้นขึ้นอ่ะ
อืม มานะครับเห็ดโคนเซียนเบสนะครับเซียนเบสยังไง เห็ดโคนเห็ดโคน ยังไงทุกคนเห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่า
นี่เนี่ยมันขึ้นแล้ว
ฮะ
นี่
เอาเบสเบส
นี่นี่เห็นไหม
นี่นะครับทุกคนมันจะเห็นนิดๆนะเนี่ยครับ
นี่ยังโผล่อยู่เลย
เบสจี้อยู่โอเค หวานเจี๊ยบ นี่นะครับทุกคนเข้ามาทุลักทุเลครับ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ นี่
กำลังขึ้น
หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม
ดูใกล้กันดู
กำลังอันนี้เลยนะครับ ตุ่มๆครับตุ่มๆนี่กำลังกำลังขึ้นนะ
น่ะน่ะเห็นไหมน่ะ นู่นน่ะ
นู่นนู่นนะครับทุกคนนู่นนะครับ มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเราให้ตากล้องกันนี่นะครับทุกคน เห็ดโคนนะครับ นู่นขึ้นนู่นครับนู่นครับ
นู่นนู่นน่ะกำลังขึ้น
เนี่ยเนี่ย
นี่นะครับทุกคนกำลังขึ้น บูมเป็นไง
โอ้
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โคตรเยอะ เอาเพชรเพชร
โอ้ไม่ใช่นะ
เพชรก่อน แม่บูมเป็นไง เป็นไง
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลยนะ
มีจังเลย
ฮะ
นี่ดู
เดี๋ยวนะ อืออะไรโอ้เบ็ดไหนดูดิ โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เบ็ด ได้อะไรมาวะ
คูณ
เห็ดโคนนี่นะครับทุกคนกำลังสวยงามเลยนะครับนี่นะครับเป็นเป็นคาราเบลเลย <laughs> ห้ามดังนะคลิปนี้ตกปลาไม่สำเร็จไม่เป็นไรนะได้เห็ดถือว่าเยี่ยมนะครับดังไม่ได้คนคณะตกปลาอยู่ข้างๆเดี๋ยวรู้โอเค
คุณนนท์
ว่าไง
ได้ปลากี่ตัวแล้วเรา
ไม่ได้สักตัวครับท่านผู้ชมแต่ว่าได้ได้ปลาไอ้แก้มช้ำตัวน้อยๆอยู่แต่จะบอกว่าวันนี้เราแทบจะไม่ได้ตกปลาเลยครับทุกคนว้าวุ่นอยู่กับอะไรเบส
เห็ดโคน
เห็ดโคลน <laughs> วันนี้เราว้าวุ่นอยู่กับเห็ดโคลนแล้ว เราต้องดูกันว่าเนี่ยเย็นแล้วไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่าเราจะดูกันพรุ่งนี้เราจะตั้งใจนะตั้งใจตกปลาให้ท่านผู้ชมดูแล้วว่าเราจะได้ตัวว่าแต่วันนี้บอกตรงเลยว่า ปลานี่เบ็ดนี่แทบจะไม่ได้ตกกันเลยมัวแต่ไปเข้าป่ากันนะครับโอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยว ถ้าได้ตัวก็จะมีให้ท่านผู้ชมดูนะครับวันนี้ว่าจะได้ตัวเปล่าถ้าไม่มีก็ต้องรอพรุ่งนี้ครับเพราะว่าวันนี้ว้าวุ่นใช่ไหมบูม
ใช่ครับ
เป็นไง ว้าวุ่นเลย
ว้าวเลยไม่เจอเข้าเลย
ไม่เจอเขาเลย <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวกันหรือเปล่า ไม่ได้ใส่ชุดไงเบสนี่นี่เตรียมมาแล้วแต่แต่ยังไม่ทันใส่วันนี้
ถ้าใส่ได้ปลาเลย
ว้าวุ่นเพราะว่าเรามาตกปลากันเรามาถึงนี่กันเที่ยงแล้วครับทุกคนกว่าจะได้ตีบงตีเบ็ดก็ อย่างว่านี่นี่สี่โมงเย็นละ ปลาไม่ได้สักตัวแต่เราได้เห็ดไปประมาณสามโลเห็ดโคนนะ แม่
หวานเจี๊ยบ
เมียเมียเมียจะด่าสิว่าทำไมถึงให้ตกปลาได้เห็ดเนี่ยลำบากตรงเนี้ยนะโอเคครับทุกคน ไปติดตามรับชมกันว่าเราจะได้ตัวกันหรือเปล่ากับปลา กับอ่างท่าตะแบกนะครับผมโอเคครับผม เบสทำอะไรในป่า ทำอะไรในป่า
มุนมุน
มุนไงมุนไง นี่นะครับทุกคน ปลาเปิดไม่ได้ตกกันเลย
หูขัดเลย
คัดเลยโอ้เสียดายนี่ดีดีดีเบสโชโชเฮ้ยวัดเจี๊ยบ เห็นไงช่วงนี้ช่วงนี้ยังมีใช่ไหมเนี่ย
เก็บจนเพลีย
เก็บจนเพลียเลยไง พรุ่งนี้ต้องตกปลานะ
พรุ่งนี้ตกหรือเปล่าไม่รู้ รู้เข้าป่าอย่างเดียว
สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเช้าวันที่สองของพวกเราแล้วนะ แต่ว่าปลาก็มีตอดแต่ยังไม่ได้ตัวนะครับทุกคน แล้วเช้านี้ เราจะตกปลาแล้วใช่ไหมวันเนี้ย จะตกปลาแล้วนะอันนี้อะไรบูม
ใช่ เห็ดโคน
เห็ดโคนเอาอีกแล้วเห็ดโคนอีกแล้วนะครับทุกคนเช้ามาเราก็ไปเดินดูเห็ดโคนตั้งแต่เช้าเลย ก็ได้มาประมาณสัก เกือบโลได้นะครับทุกคน กำลังแบบสวยๆเลยนะครับนะนี่ครับตุ่มๆนะครับทุกคน ตุ่มบ้างบานบ้างนะครับ วันนี้เราจะต้องตามล่าหา ยี่สกให้ได้บุม <laughs> เช้ามาก็เอาแต่เช้าเลยเหมือนกันนะทุกคน
อืม
ดูดู แม่ โอเคครับผมวันนี้ จะตั้งใจตกปลาแล้วครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือว่าจะได้
เห็ดโคน
ตูม ได้ตัวหรือได้ตูมแค่นั้น <laughs> โอเคครับทุกคน บีมเนี่ยเขาไม่เรียกว่าเจอเขาเรียกหมูเก่า เขาจะเอาหมูใหม่เข้าใจไหม
แบบเจอบาน
เออมีบานฮือตูมฮือไปเจอเห็ดโคนบานได้ไงมึงบ้าบอกว่าจะกลับบ้านมาเดียวบานมาเดียวแล้วตูมก็โอเคอยู่ไง จะตั้งใจตกปลาแล้วเนี่ย ตั้งใจนะ
ๆเดี๋ยวปลาขึ้นมาฝากคุณผู้ชม
นี่เออนอกปลาจะฝากมั่งโอ้โห มันเป็นอันตกปลากันเลยนะ เฮ้ยลุย เซียนเบสปลากินวะ ปลาอะไรปลาอะไร กินแล้วเดี๋ยวเข้าต่อลูกน้อง น่ะน่ะ ค่อยๆนะ เออแกมช้ำเปล่า เรื่องอะไรอืม อะไร
ไม่รู้อะ
ไปเป็นปนินว่าไง <laughs> ปนินหรือเปล่าอะไร
ไม่รู้ใหญ่
เพียนอ่ะ
เฮ้ยโอ้แรง สู้
แรงหรือเปล่า
สู้มันสู้
สู้ก็ใจเย็นนะครับ โอ้ไปใหญ่ไปใหญ่เบสไอ้บุ้มบุ้มเอาอันนี้มาดิ บุ้มเอาสวิงมาสวิงอยู่นี่บุ้ม บุ้ม โอ้ โหสายโตนะครับทุกคน เบสโชว์โชว์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหายิงอ่ะ
วางเลยวางเลย อืม
อืม
เป็นไงเป็นไง
นี่นะครับแต้มแรกท่านผู้ชม
แต้มแรกไหม อือหือ ปลานิลไซส์ เอาเอาตอนนี้เป็นไงเบส
บูมึงโชว์เลยฮะ
เป็นไง นี่กูปล่อยให้มึงมาดึงเลยมึงรู้เนี่ยปลาตัวแรกเลยนะไอ้ห่านี่ ไม่งั้นไม่งั้นกูดึงไปเลยเนี่ย <laughs> นี่นะครับทุกคน
นี่ ดู
อือ
อ่ะแม่เลยอ่ะ
ปลานิล ปลานิลไซส์สวยงามเลยนะครับ ไป <laughs> เยี่ยมเยี่ยมไอ้เบสเยี่ยม <laughs> ปล่อยให้ตกปลาไม่ใช่เหรอบุม ปล่อยให้ตกปลาไปทำอะไรมาเนี่ย
ดูนี่มา
ดูอะไร
ของดี
ของดี <laughs> ให้ให้มานั่งตกปลากันพวกมึงนี่ไปกันอีกแล้วไปครับจะได้ให้ปลาให้ท่านผู้ชมดูว่าได้ปลานิลตัวเดียวก็เอาใช่ไหมงวดเนี้ย
ใช่แต่นี้ได้ของดีมา
ของดีกว่า
ได้เยอะด้วย
เยี่ยมมาก
หวานเจี๊ยบ
<laughs> เอาบุมเก็บเลย นั่นแหละไล่เก็บเลย นะนั่นสองดอก <laughs> เอาเออนะ ไล่เก็บมาไล่ดูดีๆ <laughs> โชว์เฮ้ยไม่โชว์เลยโชว์ท่านผู้ชมหน่อยนี่ไง
นี่นะครับท่านผู้ชม
<laughs> โอเคโอเคเก็บไป
อะไรบุ้ม
ชะโด ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขนมปัง
ขนมปังอะ <laughs> อาหารประทังชีวิตใช่ไหม
ใช่
<laughs> นี่เที่ยง
สองวันแล้ว
สองวันแล้วแล้วเที่ยงเที่ยงแล้วเที่ยงยัง
บ่ายแล้ว
บ่ายแล้วบ่ายยังไม่กินสักตัวเลย
ใช่
ได้ตัวเดียว
ปลานิล
<laughs> จะสำเร็จไหมเนี่ยคลิปเนี้ยยี่สกเหรอ
ต้องสำเร็จ
ต้องสำเร็จนะโอเค
ให้ผู้ชมดู
โอเคโอเค
โอเคครับ
สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างฝัน ทริปนี้เป็นไงเบส เฮลแดกเนี่ยยี่สก
อืมแต่ก็ยังได้ตัวนะ
ยี่สก ได้ปลานินปลานินไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาเราตามหายี่สกกันทริปนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับทุกคน แต่ก็ทริปนี้เราก็ ยังดีนะครับยังดีที่ว่าได้เห็ดเห็ดโคน ก็โอเคอยู่ทริปนี้ แต่แต่ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนเรายังไม่แน่ใจแต่ว่า ถามว่าเราจะมาล้างแค้นไหมเราต้องมาล้างแค้นแน่นอนเราจะไม่ยอม โอเคครับผมทริปนี้ก็จบไปด้วย วันแห้วๆ กับทริปสองวันหนึ่งคืนของเรา ปลานิลหนึ่งตัว ทุกรอบเลยนะตกทีไรได้ปลานิลหนึ่งตัวตลอดเลย โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยกับทีมงานนนท์กระชังแตกแดกไม่เลิกนะครับผมทริปนี้ อ้าวบูมแดกแห้วไปแล้วกัน <laughs> ไป เก็บเบ็ดกลับบ้านกัน บ๊ายบาย